อยู่ที่งานโอท็อปติดแอร์ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา งานเริ่มวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมถึง ห้า พฤศจิกายนเป็นวันลอยกระทงวันเพ็ญเดือน สิบสอง คนก็เยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในว่ามีอะไรกันบ้าง เปิดเมื่อวานเนี่ยเปิดเมื่อวานเนี่ย งานเขามีเมื่อวานเนี่ย ถึงวันที่ห้า นะ
มีแค่สองวันแต่ในซุปมันมีห้าวันมีถึงวันที่ห้าแต่นี่สองวันสองวัน
อธิบาย
หลายวันแล้ว
ไม่ใช่งานเดียวกันฟังผมอธิบาย
ต้อนรับนะคะ
งานเดียวกัน
พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะคะ
งานเขาเริ่มยี่สิบแปด ตุลาถึงห้า พฤศจิกาวันลอยกระทง
ที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะคะ ไม่ต้องกังวลใจว่าจะไม่ทัน
แต่งานที่ซื้อหมูครึ่งราคาวันวันสองวันยี่สิบเก้ากับสามสิบพยายามอย่าไปแยกงานนะมันงานเดียวกัน
ตอนนี้มีการบังตานะคะของหลายๆท่านกันไปบ้างแล้วนะคะ แต่ค่ะของยังไม่หมดผู้ประกอบการกำลังเติมของให้อยู่เดี๋ยวบ่ายโมงตรงรับคูปองก่อนนะคะ
ไอ้นี่นะมีสองวันจะครึ่งราคาหมูกับอะไรสักอย่าง
รับคูปองที่ประตูทางเข้า และเราจะจัดจำหน่ายให้สำหรับท่านที่มีคูปองเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ประกอบการ และท่านผู้ประกอบการอย่ารับแต่คูปองเด้อ รับเงินมาด้วยนะคะ รับเงินและคูปองนะคะ รับแต่เงินไม่รับคูปองก็ไม่ได้นะ รับทั้งสองอย่างนะจ๊ะ
ก็ต้องมีคูปองไหมครับ กำลังกำลังแจกไม่ใช่เนี่ย เขากำลังแจกไม่ใช่เนี่ย อ๋อนี่ซื้อตามราคาปกติ ราคาปกติถูกไหมราคาตามป้าย ไอ้ราคาหมูครึ่งราคาอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมหมูอะไรสี่ห้าอย่าง ฮะแสดงไม่ไม่รู้ใช่ไหม ผู้ว่าเขาจัดขายหมูสามชั้นแล้วก็อะไรหลายหลายอย่างครึ่งราคาที่เขาจะรับคูปองกันนั่นน่ะที่เขาประกาศนะน่ะ อ่ามีอ่ามีหมูสามชั้น ทางที่จงได้มันสั่งหมูสามชั้นโลร้อยกว่าบาทแต่ขายแค่เจ็ดสิบเก้าบาท เนี่ยข้อมูลมันเป็นอย่างนี้แต่เวลาไหนต้องหาเวลาเอาเองไม่ใช่ทั้งวัน
ลูกค้าค่ะขออนุญาตเข้าด้านหน้านะคะ เพราะว่าต้องไปรับ คูปองด้านหน้าอยู่แล้วค่ะคุณพี่จ๋า รับคูปองก่อนนะไม่มีคูปองซื้อไม่ได้เด้อ ด้านหน้าประตูทางเข้าแจกบ่ายโมง แจกบ่ายโมงค่ะ
อ๋อถ้าไม่มีคูปองซื้อราคาป้ายไม่ได้
ใช่แจกบ่ายโมงนะคะเพราะว่าตอนนี้ถ้าคุณพี่เดินเข้ามา
หมูครึ่งราคา กุ้งครึ่งราคาของผู้ว่านี่แหละ
ของกำลังเติม แต่ละร้านกำลังเติมของ คูปอง ใช่ค่ะต้องมีคูปองก่อนนะคะ เพื่อแสดงสิทธิ์การซื้อนะคะอยู่ด้านหน้าประตูทางเข้านะคะ
บรรยากาศในห้องแอร์กลางแจ้งศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาครับ ดูซิว่าคนเยอะมากน้อยขนาดไหนครับ หลั่งไหลมา ผมเรียนให้เข้าใจตรงนี้นะครับ ก็เป็นเป็นงานครึ่งราคานั่นแหละครับเขาเรียกว่าเนี่ยคนละครึ่งคนละครึ่ง งานคนละครึ่งนะครับงานคนละครึ่งคนมันถึงได้มาเยอะ ต้องไปรับคูปองก่อนหน้างานนะครับ วันนี้ก็จะแจกกันบ่ายหนึ่งคูปองใช้วันต่อวันใช้สองวันแค่นั้นนะครับได้แค่สองวันเท่านั้นนะครับยี่สิบเก้ากับสามสิบตุลาคมเท่านั้นไม่ใช่ถึงวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับ คนละครึ่งคนละครึ่ง นะครับต้องเข้าใจให้เข้าใจ ไม่ใช่คนละครึ่งไปถึงวันที่ห้า นะครับ ต้องรับคูปองก่อนนะครับหน้างานนะครับวันนี้ก็จะแจกบ่ายหนึ่งนะครับบ่ายหนึ่งคูปองสำหรับใช้สิทธิ์คนละครึ่ง คนละครึ่งนี่เขาจะมีเงินในคูปองที่รับมาหน้างานนะครับ จากนโยบายของงานท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ ใช้ได้ สี่พัน นะครับให้ไป สี่พัน ต่อหนึ่งใบ แล้วก็แต่ละใบใช้เป็นวันเป็นรายวันนะครับ
ชื่อดังสองคนมาเจอกัน
คนละครึ่ง
ชื่อดังเลย เมื่อวาน
นะครับ
ต้องแจมในวันที่คนเยอะ
เป็นรายวันนะครับคูปองวันละสี มีเงินในนั้นให้คุณจับจ่ายใช้สอยได้ สี่พัน บาท สี่พัน บาทแต่คุณจ่ายแค่ สองพัน บาทนะครับ คุณจ่ายแค่ สองพัน บาทนะครับคุณไม่ได้จ่าย สี่พัน นะครับเพราะว่าคนละครึ่งไงคนละครึ่งไงไม่ต้องอธิบายยากนะครับ
โดนสูงเขาตาเขาได้สวมกอดก็ฟ้า คือคอยแต่ก็สาไปฮอดเขาบ่ว่าสิไปทางใดคนได้เชื่อมือคือเฮ ต้องมาคอยปวดหัวกุมหาผู้บ่าวและเด้อพอแล้วหันไปฉันไปเจ็บมาจนหัวใจเสีย
คนละครึ่งคนละครึ่งของรัฐบาลที่ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา ได้ปลาส้มไร้ก้าง ตะเพียนอ่านเต็มๆแล้วกันปลาส้มปลาตะเพียนไร้ก้างไม่มีก้างแซม อร่อยถูกอนามัยตัวใหญ่ๆ บักเอฟ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหนึ่งกิโลได้สองตัวนะครับกิโลละครึ่งตัว แล้วก็ได้ แหนมหมูมาหนึ่งพวงมีสิบอันนะครับราคาหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ไข่เค็มราคา สิบใบร้อยตกใบละสิบบาทนะจ๊ะ ได้น้ำหนึ่งแก้ว แล้วก็อีกสองไม้กินไปแล้วนะครับหอยจ้อ หอยจ้อสองไม้ไม้ละยี่สิบห้าบาทสองไม้ก็ห้าสิบบาทมีหอยจ้อกุ้งกับหอยจ้อปลากายนะครับ กินไปแล้วรวมแล้วเบ็ดเสร็จ ใช้เงินไป ใส่ไป ที่เขาเรียกอะไรนะ แอปแอปแอปเป๋าตังแอปเป๋าตังแอปเป๋าตัง G Wallet อะไรนี่แหละ ร้อยสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทให้ธนาคารกรุงไทยทำให้นะครับที่ข้างศาลากลาง แต่ใช้ไปทั้งหมด ที่เห็นเห็นเนี่ยร้อยแปดสิบบาท ราคาจริงๆมันจะสามร้อยหกสิบบาทนะครับเดี๋ยวมันทวนให้ฟัง ปลาส้มหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหนึ่งกิโลแหนมพวงละหนึ่งร้อยบาท มีสิบห่อนะครับตกห่อละสิบบาทไข่เค็ม ไข่เค็ม ถุงละสิบใบนะครับถุงละสิบใบ ถุงละหนึ่งร้อยบาทนะครับตกใบละสิบบาท โอเลี้ยงหนึ่งแก้วยี่สิบบาทแล้วก็หอยจ้อกับ ปลาจ้อนะครับสองไม้ทานไปแล้วนะครับ อ่าก็เฉลี่ยแล้วใช้เงินไปทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเองนะครับ งาน ลดคนละครึ่ง ครึ่งคนละทางคนละครึ่งของรัฐบาลงานมีไปถึงวันที่ห้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานก็เริ่มกันตั้งแต่สิบโมงเช้าไปถึงห้าทุ่มนะครับท่านที่ทำงานห้างก็ไปแลกได้นะครับสามถึงห้าทุ่มนะครับห้าทุ่ม ต้องดูเครื่องหมายก่อนนะครับบางร้านเขาไม่ร่วมรายการคนละครึ่งนะครับต้องดูป้ายหน้าร้านดีๆนะครับถ้าเขาเข้าร่วมรายการคนละครึ่งท่านใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับ ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาผมใช้ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบบาทรวมรัฐบาลด้วยก็เป็นสามร้อยหกสิบบาทนะครับเพราะว่าผมเข้าได้แค่สองร้อยบาทเขากำหนดให้ใช้วันละสี่ร้อยบาทรวมตังรัฐบาลนะครับแต่ตังเราจริงๆใส่ไปสองร้อยบาทผมใช้ไปแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหลือยี่สิบบาท ไม่รู้จะแลกอะไรนะครับก็เลยเหลือไว้แล้วกันนะครับ